โห ขายของจากจีนได้กำไรขนาดนี้เลยเหรอ อยากลองขายบ้างจัง แต่ว่าทำยังไงอะ สั่งสินค้าจากจีน อุ๊ย อันนี้ดูน่าสนใจจัง เว็บน่าเชื่อถือนะเนี่ย บริการก็เยอะ เฮ้ย ราคาก็ไม่แพง ลองทักไปถามดูดีกว่า โห กว้างมาก เราจะหาคุณแอดมินเขาเจอไหมเนี่ย
สวัสดีครับ ผมนัทนะครับที่คุยกันมาในไลน์ครับคุณเพียว
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับ เดี๋ยวนัทขออนุญาตแนะนำ Super Sunway Cargo ให้คุณเพียวรู้จักแบบคร่าวๆก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
Super Sunway Cargo ของเราเนี่ยครับให้บริการมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โดยคุณวีระไพศาลเจริญวงศ์ครับได้ให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาบริหารงานแทน เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างคุณเพียวเลยครับ
โห เปิดมานานมากจริงๆนะคะ แปลว่าบริการต้องดีมากแน่ๆเลย
บริการเต็มที่แน่นอนครับคุณเพียว ทาง Super Sunway Cargo ของเราเนี่ยครับให้บริการรับสั่งสินค้าจากจีน แลกเงินหยวน โอนเงิน
อืม
ฝากจ่าย รวมถึงติดต่อโรงงาน จัดซื้อจัดหาสินค้าจากจีนทุกประเภทเลยครับ พร้อมให้คำปรึกษาฟรีแบบ one stop service เรียกได้ว่าตัวเปล่ามาหาเราเนี่ยครบจบที่เดียวได้เลยครับ
ถ้าไม่รู้จะสั่งจากร้านไหนอะคะ ต้องทำยังไงบ้าง
แค่บอกสิ่งของที่ต้องการจะนำเข้ามาทางเราก็จะติดต่อให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเถาเป้า หนึ่งหกแปดแปด หรืออาลีบาบาได้หมดเลยครับ
แล้ววิธีการเริ่มสั่งมันทำยังไงอะคะ ขั้นตอนยากไหมเอ่ย
จะมีการสั่งอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกเป็นบริการฝากส่ง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เริ่มจากสมัครสมาชิกกับ Super Sunway ก่อนเลยครับ สั่งซื้อสินค้าจากร้านค้าจีนด้วยตัวเอง และแจ้งร้านค้าที่จีนให้เขียนรหัสลูกค้าบนกล่องสินค้าให้ชัดเจน พอสินค้าเข้าระบบโกดังจีนของเราแล้ว ลูกค้าสามารถเช็คเลข tracking number ผ่านเว็บไซต์ของบริษัทได้เลยครับ พนักงานจะแจ้งค่าขนส่งจากจีนมาไทยให้ลูกค้าทราบ ลูกค้าก็ส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่เรา และรอรับสินค้าได้เลยครับ แบบที่สองเนี่ยจะเป็นการสั่งสินค้ากับทางเราเลย ทางแอดมินของเราเนี่ยครับจะเช็คราคาให้เช็คเครดิตให้ด้วยครับ เพียงแค่ลูกค้าส่งรูปหรือว่าลิงก์สินค้ามาให้ทางเรา ทางเราเนี่ยก็จะเป็นคนสั่งซื้อสินค้าให้ ลูกค้าก็เช็คออเดอร์สินค้า และโอนเงินชำระค่าสินค้าและค่าขนส่งภายในประเทศจีน เมื่อสินค้าเข้าโกดังไทยแล้วแอดมินจะทำการแจ้งลูกค้า เพื่อชำระค่าขนส่งที่เหลือทั้งหมด ทางทีมงานจะทำการจัดส่งสินค้าไปยังบ้านลูกค้าที่แจ้งไว้ ถ้าสมมุติว่าคุณเพียวสั่งของมาเยอะใช่ไหมครับ คุณเพียวจะเลือกรับเองแล้วไปส่งต่อ หรือว่าจะให้ทางเราเนี่ยครับส่งตรงไปยังลูกค้าของคุณเพียวเลยก็ได้เช่นกัน
มันง่ายมากเลย คือเพียวไม่ต้องทำอะไรเลย ส่งรูปแอดมิน รอชำระเงิน รอรับของ แค่นี้เลย แล้วระยะเวลามันใช้เวลานานไหมคะ กว่าของจะถึง
ถ้าเกิดว่าคุณเพียวนะครับเลือกขนส่งทางรถใช่ไหมครับ จะใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ ห้า ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ถ้าเลือกขนส่งทางเรือเนี่ยครับจะใช้ระยะเวลาเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบห้า วันครับ ซึ่งไม่มีกรณีสินค้าสูญหายแน่นอนครับ เพราะตู้สินค้าเป็นของบริษัทเลย สามารถติดตามสถานะของตู้สินค้าได้
แล้วถ้าวันหนึ่งเพียวมีแผนที่จะไปประเทศจีนนะคะ แล้วเราเจอของที่อยากได้กลับมาเนี่ย เราก็ใช้บริการ SUPERSUNWay ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เช่นกันครับคุณเพียวนัทขอแนะนำเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เรามีบริการไกด์และล่ามนำดูตลาดเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า โดยเราจะพาลูกค้าไปดูแหล่งสินค้าที่ลูกค้าอยากได้ และต่อรองราคาสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการด้วยครับ
จริงเหรอคะ เท่าที่ฟังมาเนี่ยครอบคลุมไปถึงประเทศจีนเลยนะคะเนี่ยสะดวกสุดๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเพียวมีเพื่อนที่ขายของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์อยู่ ก็สามารถใช้บริการของ SUPERSUNWay CARGO ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกันเลยครับ อย่างเช่นลูกค้าหลายๆรายของเราที่มีอยู่นำเข้าสินค้าจากจีนไปขายในหลาย ๆ แพลตฟอร์มเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นของขึ้นห้าง ไลฟ์สด หรือลงขายในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น TikTok Shopee Lazada ซึ่งทางเรามีลูกค้าที่ใช้บริการมากกว่า หนึ่งหมื่น รายเลยนะครับ และเรายังมีรีวิวจากผู้ใช้จริงของเราด้วยนะครับ
Super Sunway เนี่ยค่ะ เป็นแบบ one stop service ที่เหมาะสมมากกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สามารถสั่งของมาจากจีนได้โดยที่แบบคุณไม่ต้องรู้ภาษาจีนก็ได้ อย่างเราเนี้ยเราขายของออนไลน์มาแล้ว ห้า ปี สั่งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า สมัยก่อนคือแบบไถเถาเป่าเอาเอง ซึ่งแบบใช้เวลาเยอะมาก อ่านอะไรไม่ออกเลย ใช้ Google Translate คือแบบน่าเบื่อมาก เราก็เลยค้นพบว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นที่ที่ Amazing มาก Amazing ของเราคือลดเวลาเราเยอะมาก เราก็เลยใช้เจ้าเนี้ยมานานกว่า ห้า ปีแล้ว
ได้ลองมีโอกาสใช้ของ cargo ที่อื่นเยอะมากเลย สุดท้ายเรามาประทับใจที่นี่มาก เพราะว่าที่ Super Sunway เนี่ย one stop service เลยค่ะ คือมีมีบริการให้ครบมาก ไม่ว่าจะเป็นการแบบแลกเงินหยวนต่างๆ หรือเขาเนี่ยมีบริการโอนเงินให้กับทางจีนได้เลยโดยตรง เขามีบริการส่งให้ถึงที่บ้านเลย ซึ่งเราว่าเนี่ยก็คือสะดวกมาก เพราะเหมือนเราก็อยู่ที่บ้านเราก็ได้ได้รับของเลยใช่ไหม
ข้อดีของ Super Sunway ก็คือส่งไว ส่งเร็วของถูกต้องตามที่ต้องการเสมอครับผมก็เลยทำให้เป็นสาเหตุหลักที่เลือกใช้ Super Sunway อยู่เสมอครับ
สำหรับทุกท่านนะครับที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยใน ดับเบิลยู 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 ดอท SUPERSUNWAY ดอท คอม นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่ง ไลน์ แอด แอท supersunway นะครับหรือว่าเข้ามาแชทกันได้นะครับใน Facebook SUPERSUNWay CARGO ก็ได้เช่นกันครับไว้เจอกันครับ